วิธีการถอดเปลี่ยนซีลเพลา PTO นะครับ คลิปนี้มีคำตอบครับ เริ่มจากขันน็อตสี่ตัวแล้วดึงออกมาเลยครับ แบบนี้ครับ จากถอดออกมาแล้วก็หาที่ยึดจักหน่อยนะครับเนาะ แล้วก็คีบปิ้นล็อกออกนะครับ มีปิ้นล็อกอยู่นี่นะครับ ตัวหนึ่งครับ ถอดปิ้นล็อกออกแล้วนะครับ ก็สามารถกระแทกออกได้เลยครับ นี่ครับ แบบนี้ครับ ง่ายๆครับ ถ้าสิเปลี่ยนลูกปืนก็ต้องเปลี่ยน ต้องได้ขันน็อตตัวนี้ออกนะครับ เดี๋ยวผมสิพาเบิ่งครับ ส่วนซีลอยู่นี่นะครับ อยู่ฝาครอบนี้นะครับ ซีล เดี๋ยวงัดออกมาเปลี่ยนตัวใหม่ครับ อ้าว ขันน็อตออกแล้วครับ ปึ๊บ ขันน็อตออกแล้วก็ตีลูกปืนออกได้เลยครับ แยกชิ้นส่วนออกแล้วก็สิประมาณนี้ครับ และที่สำคัญนะครับ พี่น้องอย่าลืมเปลี่ยนบูชตัวนี้พร้อมนะครับ ถ้าเกิดเขาเปลี่ยนซีลแล้วบ่เปลี่ยนบูชตัวนี้นี่ อาจสิกลับมารั่วอีกได้นะครับ เพราะว่าบูชเป็นฮอยนะครับ ต้องตีบูชออกมาเปลี่ยนนะครับ อย่าลืมครับ ตัวนี้สำคัญครับ นอกนั้นก็เปลี่ยนตามปกติครับ ใส่ตัวใหม่เข้าไปแล้วก็ประกอบคืนนะครับ